รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ ยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล CFD-E500TV นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรา เครื่องเป็นสีฟ้าพาสเทลนะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้สินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยเลข serial ยังอยู่นะครับ มีช่องใส่ถ่าน backup นาฬิกาด้านหลังเป็นถ่าน 3 ก้อน 2A อันนี้คือไว้ใช้ถ่านนะตัวนี้เป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะครับ ตั้งปลุกตั้งปิดได้นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นสีเทาแล้วก็สีฟ้าพาสเทลนะครับ สวยมากนะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะกดปุ่ม power นะครับ ฝั่งนี้ปุ่ม power พวกนี้ฟังก์ชันนาฬิกา อันนี้สามารถ snooze ก็คือปิด เปิดแสงได้เพิ่มแสงได้นะครับ แล้วก็เป็นปุ่มเดียวกันก็คือใช้ปิดนาฬิกาปลุกนะครับ ปุ่มแรกตรงนี้จะเป็นการปุ่ม 2 จะเป็นตั้ง sleep ได้ 120 นาที ก็คือตั้งปิดเครื่อง ปุ่มนี้เป็นนาฬิกาปลุกนะครับ นะฮะถ้าเสียบไฟไว้ตลอดก็สามารถเปิดนาฬิกาอย่างนี้ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากถอดปลั๊กแล้วติดก็ต้องใส่ถ่านนาฬิกา 3 ก้อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นผม test ด้วยการ CD ก่อนนะครับ โหมด CD นะครับ วิทยุเทป CD วิทยุเทป พวกนี้เป็นโหมดปุ่มต่างๆ เดี๋ยวอธิบายในขั้นตอนต่อไปนะครับ หูฟังเสียบปกตินะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ อ่านทุกแผ่นนะ แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านนะฮะ ตรงนี้จะเป็น volume บวกลบนะครับ พวกนี้จะเป็นตั้งโปรแกรม เนี่ยโปรแกรม CD พวก Replace All นะฮะ อันนี้จะเป็น Record ใส่ลงเทป Stop Play ปกติ อันนี้ Next Reverse นะฮะ Next Track อันนี้บวกลบนี่เป็นตัวจูนคลื่นวิทยุนะครับ อันนี้เป็นตัวกรอเทปนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ ขออนุญาตเปิดแค่ intro นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับ กด record หนึ่งรอบ record กะพริบ นี่ยังไม่ได้อัดนะ กดอีกรอบหนึ่ง คำว่า record นิ่งๆ ก็คืออัดแล้วนะครับ หยุดชั่วคราวก็กดคำว่า record มันจะกระพริบนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเริ่มอัดใหม่ ถ้าอัดนี่มันจะค้างอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้ากด record อีกรอบ ถ้าจะหยุด record เลยคือกด stop นะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับ กด stop นะครับ ก็คือการหยุด ผม ทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็ไปที่โหมดเทปอันที่ 3 กอซ้าย stop กอซ้ายออกขวาเต็มระบบเลยนะครับ อันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้ อันนี้เปิดโหมดเทปนะครับ มี ตัวนะเลขบอกหมดนะครับ ว่ากอไปทางไหน เดินเล่นหน้าไปกี่นาทีอะไรบอกหมดเลยนะครับ ไฟตัวนี้สามารถปิดได้ เปิด แสงได้นะครับ กดซ้ายกดขวาเต็มระบบนะครับ อันนี้ที่อัดจากทีวีเมื่อกี้นะครับ เสียงดีครับ ต่อไประบบวิทยุกดตรงกลางนะครับ ปุ่มตรงกลางนี้วิทยุตัวนี้คลื่นสั้นนะครับก็คือ
8 โทรสอบถามและสั่งซื้อได้เลยค่ะ
90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับ รับได้ปกติ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็นโหมดทีวี
เราก็ขายแต่ในบนช่องทาง
ทีวี 12 Channel นะครับ
โทร 092
คลินิกข้างบ้านก็ได้ ไปตรวจตี 2ตี 3ตี 4หลังอาหาร
อ๋อ
เดี๋ยวทดสอบอัดจาก
ก็ได้ครับ ไม่เกี่ยวกับการ
อ๋อ
วิทยุลงเทปก็คือเหมือนเดิมกด
กินข้าว ไอตรวจ fasting blood sugar
2 รอบ
อ๋อ
ผม
นะครับ
ข้าวเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วกินแค่สอง
กด record 2 รอบนะครับ
คืออย่าง
สามช้อน
ก็จะเริ่มอัดนะครับ
นี้คุณจะไปตกใจ ใครใครก็กินน้ำข้าวมันก็น้ำตาลมันก็สูงสิครับ ถ้าไปตรวจใหม่เนี่ย
อ๋อใช่ใช่น้ำข้าวกินน้ำข้าวไปเป็นโรค 7 ปี
น้ำข้าวมันก็สูงครับ
ถ้าหยุดอัดกด
เนี่ย
น้ำข้าวก็คือ
กินทุกวัน
stop นะครับ
น้ำตาล
เลย
แล้วก็ไปโหมดเทปแล้วก็ลองฟังดูแล้วก็กดซ้าย
คุณอย่า
อ๋อข้าวเดี๋ยวนี้ไม่
ผม
อันนี้ที่อัดจากวิทยุนะครับ
กินแล้วกินแค่สอง
คืออย่างนี้คุณจะไปตกใจ
สามช้อน
ใครใครก็กินน้ำข้าวมันก็น้ำตาลมันก็สูงสิครับ ถ้าไปตรวจใหม่เนี่ย
อ๋อใช่ใช่น้ำข้าวกินน้ำข้าวไปเป็นโรค 7 ปีเนี่ย
น้ำข้าวมันก็สูงครับ น้ำ
นะครับ เต็มระบบต่อไปฟังระบบเทปนะครับ ทุกอย่างเป็นระบบพุชนะครับ กดแล้วก็เด้งนะครับ กดแล้วก็เด้งนะครับ กด play
辛くても辛くても死にはしないと。
หูหิ้วสภาพดีนะครับเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ มีตัวเลขบอกด้วยนะว่าเล่นไปถึงไหนเล่นไปกี่นาทีกี่วินะครับ
今はもう秋、誰もいない海。
นะครับเดี๋ยวลองฟังเพลงไทย
เรื่องไปจากฉันเหนี่ยวรั้งไว้ไม่อยู่ เหตุผลที่เธอพร่ำบอกให้ฉันฟัง
ไม่สามารถเปิดเต็มเพลงได้นะครับ ต้องขออภัยเพราะว่าทุกอย่างมีลิขสิทธิ์หมดนะครับช่วงนี้นะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ